สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราสนใจกันวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยในโลกคริปโตนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวของราคา XRP แล้วก็ปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะผลักดันให้ราคามันไปถึงระดับ 4 ดอลลาร์อย่างที่เขาวิเคราะห์กัน ข้อมูลวันนี้เราอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ของ CoinGape นะครับ เป็นสถานการณ์ล่าสุดเลยวันที่ 17 กันยายน 2025
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากจริง ๆ ค่ะช่วงนี้
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรมันขับเคลื่อนราคา XRP อยู่เบื้องหลังกันแน่ ทั้งเรื่องกราฟเทคนิคเอง แล้วก็เรื่องการเข้ามาของผู้เล่นสถาบันอย่าง Vivo Power ที่มีข่าวออกมา
อืม
และแน่นอนครับ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดโดยรวมด้วย
ค่ะ ทั้งหมดนี้เลย
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจปัจจัยพวกนี้แหละครับ ว่ามันสำคัญยังไง แล้วก็จะประเมินได้ไหมว่า XRP จะไปถึง 4 ดอลลาร์ที่คนพูดกันเนี่ย มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
อืม ก็น่าลุ้นนะคะ
เอาละครับ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า สถานการณ์ XRP ตอนนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ หลังจากที่ราคาดูเหมือนจะนิ่ง ๆ ในกรอบมาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงให้เห็น
ใช่ค่ะ เริ่มเห็นการขยับตัวบ้างแล้ว
เริ่มกันที่ภาพเทคนิคก่อนเลย price action นะครับ ข้อมูลล่าสุดบอกว่า XRP กำลังพยายามจะทะลุออกจากกรอบแนวโน้มขาลงที่เรียกว่า descending channel นะครับ
อ๋อค่ะไอ้กรอบที่มันกดราคาลงมาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ กรอบนั้นเลย ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ราวๆ3.03 ดอลลาร์
ค่ะ
ซึ่งถือว่าดีดตัวขึ้นมายืนเหนือแนวรับสำคัญ 2.95
ค่ะ
แนวรับตรงนี้ก่อนหน้ามันเคยเป็นแนวต้านมาก่อน พอยืนเหนือได้ก็นับว่าเป็นสัญญาณดีระดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ การยืนเหนือ 2.95 ได้นี่ถือเป็นสัญญาณบวกเบื้องต้นเลยค่ะ แต่ว่าหนทางข้างหน้าก็มีด่านอยู่นะคะ แนวต้านสำคัญถัดไปที่ต้องจับตาก็คือ 3.12 แล้วก็ 3.32 ค่ะ
ต่อ 2 ระดับนี้ก่อน
ค่ะ ถ้า XRP มีแรงซื้อพอผ่าน 2 ด่านนี้ไปได้นะคะ แนวต้านถัดไปที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็สำคัญทางจิตวิทยาเลยคือ 3.59
3.59
ใช่ค่ะ ถ้าทะลุตรงนี้ไปได้แบบชัดๆ มีวอลลุ่มสนับสนุนนะ อันนั้นล่ะค่ะ คือเปิดประตูสู่เป้าหมายใหญ่ที่ 4 ดอลลาร์
4 ดอลลาร์
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริงก็ถือว่าเป็นการยืนยันขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยค่ะ
โห แสดงว่ายังต้องลุ้นกันอีกหลาย step เลยนะครับ กว่าจะถึง 4 ดอลลาร์
ใช่ค่ะ ยังมีแนวต้านรออยู่
แล้วถ้ามองกลับกันล่ะครับ ถ้ามันเกิดย่อตัวลงมา แนวรับสำคัญสำคัญอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าผ่านแนวต้านไม่ได้แล้วย่อลงมานะคะ แนวรับสำคัญที่ต้องดูเลยก็คือแถวแถว 2.60
2.60
ค่ะ โซนนั้นเคยเป็นบริเวณที่มีการพักตัวสะสมกำลังกันก่อนหน้า แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจรอบนี้คือการที่ราคามันดีดกลับขึ้นมาจากขอบล่างของช่องขาลงได้เนี่ย มันก็แสดงว่าเริ่มมีแรงซื้อที่แข็งแกร่งกลับเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ
เหมือนมีคนเริ่มมองว่าราคานี้ก็น่าสนใจแล้ว
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะเริ่มเห็นโอกาสที่ระดับราคานี้แล้ว
ฟังดูเหมือนว่าการยืนเหนือ 2.95 เนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญ แต่จะไปถึง 4 นี่ยังต้องผ่านบททดสอบอีกเยอะเลย และถ้ามองในแง่โอกาสปรับขึ้นล่ะครับ จากโครงสร้างกราฟตอนนี้พอจะประเมิน upside ได้ไหมครับ ว่ามีแค่ไหน
ถ้าดูจากโครงสร้างกราฟโดยรวมตอนนี้นะคะ ก็มีการประเมินกันว่าถ้า XRP ยังรักษาโมเมนตัมได้ ยืนเหนือแนวรับระยะสั้นพวกนี้ได้ โดยเฉพาะไม่ควรหลุด 2.95 แบบจริง ๆ จังๆอะนะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกประมาณสัก 35%จากปัจจุบันนะคะ
35%เลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าขึ้นไป 35%เนี่ย มันก็จะไปอยู่แถวแถวแนวต้านสำคัญ 3.59 พอดีเลย
อ๋อครับครับ ก็ไปชนแนวต้านพอดี
ใช่ค่ะ โดยรวมคือโครงสร้างราคามันดูเหมือนกำลังพยายามจะฟื้นตัวค่ะ กำลังลุ้น break out หรือทะลุกรอบเดิมออกไป
น่าสนใจครับ ภาพเทคนิคดูมีสัญญาณบวก แต่ก็ยังต้องรอการยืนยันอีกที ทีนี้มาดูอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือข่าวฝั่งสถาบัน
ค่ะ
เรื่องที่ Vivo Power เขาขยายคลังสินทรัพย์ด้วยเพิ่ม XRP เข้าไปเนี่ย อันนี้เหมือนจะสร้างความฮือฮาพอสมควร
ถูกต้องค่ะ การเคลื่อนไหวของ Vivo Power นี่น่าจับตามากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่แบบว่าซื้อเหรียญเก็บธรรมดา แต่มันเป็นการส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ คือบริษัทเขากำลังเพิ่มกลยุทธ์ในการแปลงสินทรัพย์ที่ขุดได้ หรือ mine assets อะค่ะ
สินทรัพย์ที่ขุดได้
ค่ะ อาจจะเป็นพวกคริปโตอื่น ๆ หรือผลตอบแทนจากการดำเนินงานของเขาเองเนี่ย แปลงมาเป็น XRP โดยตรงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับขอแทรกนิดนึงครับ การที่เขาเลือกแปลงเป็น XRP โดยตรงเลยเนี่ย แทนที่จะเป็นBitcoin หรือ Ethereum ที่อาจจะใหญ่กว่า มันพอจะบอกอะไรเราได้ไหมครับ เกี่ยวกับมุมมองเขาต่อ XRP
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ การเลือก XRP เนี่ยอาจจะสะท้อนหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยอาจจะมองที่คุณสมบัติของ XRP Ledger เอง เช่น ความเร็ว ความถูกของค่าธรรมเนียมอะไรแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะเหมาะกับการเคลื่อนย้ายมูลค่าบ่อยๆของ Ripple ที่เน้นเรื่องการใช้งานในภาคธุรกิจ การชำระเงินข้ามประเทศ ซึ่งอาจจะสอดคล้องกับกลยุทธ์ระยะยาวของ Vivo Power มากกว่าก็ได้ค่ะ
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
ค่ะ หรืออย่างที่ 2 การแปลงสินทรัพย์ที่อาจจะผันผวนจากการขุดมาเป็น XRP เนี่ย ก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการกระจายความเสี่ยงของคลังสินทรัพย์เขาหรือ Treasury Diversification
กระจายความเสี่ยง
ใช่ค่ะ คือไม่เก็บสินทรัพย์ไว้แบบเดียว การเลือก XRP ก็อาจจะบอกว่าเขามองเห็นศักยภาพในการรักษามูลค่า หรือมี utility บางอย่างที่ตอบโจทย์เขามากกว่าตัวอื่นในมุมมองของเขานะคะ
ครับ
เข้าใจแล้ว
ครับ
ค่ะ ที่สำคัญสุดๆเลยคือ การตัดสินใจแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นที่จับต้องได้จากองค์กรเลยนะ ไม่ใช่แค่พูด แต่เป็นการกระทำจริง เอา XRP เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์บริหารคลังสินทรัพย์ของบริษัท
อืม อันนี้สำคัญ
ค่ะ สิ่งเนี้ยมันช่วยเพิ่มน้ำหนักความน่าเชื่อถือให้ XRP ในสายตาของนักลงทุนสถาบันอื่น ๆ แล้วก็ตลาดโดยรวมได้เยอะเลย มันแสดงว่ามีองค์กรที่มองเห็นมูลค่าระยะยาว แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยที่ชัดเจนจริง ๆ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่า การกระทำของ Vivo Power มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อเหรียญเฉย
ใช่ค่ะ เป็นการยอมรับเชิงกลยุทธ์เลย
ๆ ซึ่งก็เป็นแรงหนุนสำคัญนอกเหนือจากเทคนิคที่เราคุยกันไปตอนแรก แล้วถ้าหันมาดูฝั่งความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อย หรือภาพรวมตลาดล่ะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ
มีข้อมูลจาก CoinGlass ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าประมาณ 78%ของบัญชีบน Binance ที่เทรดXRP Perpetuals เนี่ย ถือสถานะ long อยู่
โอ้โห 78%
ใช่ครับ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ก่อนอื่นอาจจะต้องอธิบายสั้นๆ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ ไอสัญญา perpetuals หรือ perpetual futures เนี่ย มันคือสัญญาซื้อขายอนุพันธ์ที่อิงกับราคาคริปโต อย่างในเคสนี้ก็คือ XRP
ครับ
แต่พิเศษตรงที่มันไม่มีวันหมดอายุค่ะ ทำให้นักลงทุนถือสถานะเพื่อเก็งกำไรได้ทั้งยาวทั้งสั้น ตามมุมมองเลย การถือสถานะ long ก็คือการคาดการณ์ว่าราคาจะขึ้นในอนาคตค่ะ
อ๋อ โอเคครับ เก็งว่าราคาจะขึ้น
ใช่ค่ะ ทีนี้การที่ข้อมูลจาก CoinGlass บอกว่ามีคน long สูงถึง 78%เทียบกับฝั่ง short หรือคนที่มองว่าราคาจะลง ซึ่งมีแค่ 22%เนี่ย มันสะท้อนถึงการมองในแง่ดีเชิงเก็งกำไร หรือ speculative optimism ที่แบบค่อนข้างแข็งแกร่งมากในตลาด XRP ตอนนี้เลยค่ะ
อืม แสดงว่าคนส่วนใหญ่มาก ๆ เลยกำลังเดิมพันว่าราคา XRP จะขึ้น
ถูกต้องค่ะ นักลงทุนในตลาดอนุพันธ์ส่วนใหญ่เลยกำลังมองว่าราคามีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นค่ะ
78%นี่สูงมากจริง ๆ นะครับ แต่ว่าการที่คนส่วนใหญ่แห่กันไป long แบบนี้ มันไม่มีความเสี่ยงแฝงอยู่บ้างเหรอครับ อย่างเช่นที่เขาเรียกกันว่า long squeeze อะไรแบบเนี้ย
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ การที่มี long เยอะมากๆแบบนี้ มันเป็นดาบสองคมเสมอ
อ๋อ ครับ
ด้านหนึ่งมันก็แสดงความเชื่อมั่นที่แรงกล้าในตลาดนะ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็สร้างความเสี่ยงที่เรียกว่า long squeeze ได้เหมือนกัน คือถ้าราคาเกิดปรับตัวลงเร็วๆ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการบังคับขายสถานะ long หรือ liquidation นะคะ
อ๋อ พวกที่ใช้ leverage สูง
ใช่ค่ะ พวกนั้นจะโดนก่อนเลย แล้วการบังคับขายพวกเนี้ยมันจะยิ่งกดดันให้ราคาลงไปอีก แล้วก็กระตุ้นให้คนอื่นขายตามๆกันไป เหมือนโดมิโนเลยค่ะ
ๆ น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะคะ ถ้าสัดส่วน long สูงๆ แบบนี้มันเกิดพร้อมๆ กับปัจจัยพื้นฐาน เทคนิคที่ดี และที่สำคัญมากๆ เลย คือต้องมีปริมาณการซื้อขายหรือ volume เข้ามาสนับสนุนต่อเนื่องด้วยนะ
อ๋อ ต้องมี volume ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ามี volume สนับสนุนมันก็มักจะสัมพันธ์กับการฟื้นตัวของราคาได้จริง ๆ ดังนั้นแม้ 78%จะดูน่าตื่นเต้นนะคะ นักลงทุนก็ต้องดู volume ดูปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ประกอบไปด้วยเสมอ ไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขนี้อย่างเดียว
เข้าใจเลยครับ ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆ ควบคู่กันไปเสมอ
ทีนี้พอเราเอาข้อมูลทั้ง 3 ส่วนมาต่อกันนะครับ ทั้งสัญญาณเทคนิคที่กำลังลุ้น breakout
ค่ะ
การเข้ามาหนุนจากสถาบันอย่าง Vivo Power ที่มองประโยชน์เชิงกลยุทธ์
อือหือ
แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดอนุพันธ์ ที่สะท้อนผ่าน long volume สูงถึง 78%ทั้งหมดนี้พอมารวมกันแล้ว มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวโน้ม XRP ในระยะต่อไปได้บ้างครับ
การมาบรรจบกันของปัจจัยทั้ง 3 ด้านนี้นะคะ ถือว่าเป็นการสร้างภาพรวมเชิงบวกหรือ bullish backdrop ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งให้ XRP ในช่วงนี้เลยค่ะ
ภาพรวมเชิงบวก
ใช่ค่ะ คือเทคนิคก็กำลังส่งสัญญาณพยายามกลับตัว สถาบันก็ให้การรับรองเชิงกลยุทธ์ สร้างความเชื่อมั่น แล้วความเชื่อมั่นตลาดก็แสดงออกมาชัดเจนผ่าน long volume ที่สูงมาก แม้ว่าจะยังต้องเจอแนวต้านสำคัญสำคัญอย่างที่เราคุยกันไป แล้วก็ยังมีความเสี่ยงจากความผันผวนหรือ long squeeze ที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ
แต่การที่ปัจจัยสนับสนุนเหล่านี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ย มันช่วยเสริมสร้างมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้นค่ะทำให้ XRP ดูเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างพร้อมสำหรับการปรับตัวขึ้นในระยะกลางถึงยาว ถ้าปัจจัยหนุนเหล่านี้ยังอยู่แล้วก็ไม่มีปัจจัยลบใหม่ๆเข้ามาแทรกแซงแรงๆนะคะ
อืม ก็ดูมีโอกาสมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เราคุยกันเรื่องแนวรับสำคัญที่ 2.95 กับ 2.60 อันนั้นก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ ส่วนเรื่อง Vivo Power ก็ตอกย้ำว่าองค์กรเริ่มเห็นคุณค่าและการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่เก็งกำไร ซึ่งอันนี้สำคัญต่อระยะยาว
ครับ
แล้วก็แน่นอน long เชที่ 8%ก็เป็นตัวชี้วัดอารมณ์ตลาดตอนนี้ได้ดีเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ พอได้ฟังการวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงปัจจัยต่างๆ เข้าด้วยกันแบบนี้ทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็น้ำหนักของแต่ละปัจจัยชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลจาก CoinGape วันนี้ เราก็ได้เห็นประเด็นสำคัญหลายอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับ XRP นะครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือสัญญาณเทคนิคที่แสดงว่า XRP กำลังพยายามอย่างหนักเลย ที่จะทะลุกรอบแนวโน้มขาลงเดิม ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
ค่ะ จุดที่ต้องลุ้นกัน
ประการที่ 2 คือความสำคัญของการเข้ามาของสถาบันอย่าง Vivo Power ที่ไม่ใช่แค่ลงทุน แต่เป็นการนำ XRP มาเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ อันนี้ส่งสัญญาณความเชื่อมั่นจากองค์กรที่ชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ
และสุดท้ายก็คือความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งในตลาดโดยรวม ที่สะท้อนผ่าน long ที่สูงถึง 78%ในตลาดอนุพันธ์
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเหล่านี้พอมาพิจารณารวมกัน มันก็ช่วยสร้างภาพรวมที่มีน้ำหนักไปในทางบวกสำหรับแนวโน้มราคา XRP ช่วงนี้ค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกต้องไม่ลืมว่าตลาดยังมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะแนวต้านราคาแล้วก็ความผันผวนที่เกิดขึ้นได้เสมอในตลาดคริปโตค่ะ
ครับผม และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ ให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณาต่อยอดกันดูค่ะ ก็คือ
เมื่อพิจารณาจากปัจจัยที่เราวิเคราะห์กันไป ทั้งเทคนิค การเคลื่อนไหวของสถาบันอย่าง Vivo Power แล้วก็ความเชื่อมั่นนักลงทุนผ่านสถานะลองจำนวนมากเนี่ย มันยังมีตัวแปรซ่อนเร้น หรือปัจจัยภายนอกอื่น ๆ อีกไหม ที่อาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ต่อเส้นทางของ XRP ในอนาคต
อืม น่าคิดนะคะ
อาจจะเป็นปัจจัยด้านกฎระเบียบ หรือการยอมรับในวงกว้างที่มากขึ้น หรือแม้แต่สภาวะเศรษฐกิจใหญ่ ๆ ที่นอกเหนือไปจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ลองนำมุมมองเหล่านี้กลับไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ